สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาชญา มทิเปนา รหัสนักศึกษา 64322110040-6 นะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิชาครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้าชั้นปีที่ 1 นะคะ วันนี้จะมาทำการสรุปเนื้อหารายวิชาภาษา C ที่ได้ทำการศึกษาในภาคเรียนที่ 2/2564 นะคะ บทที่ 1 นะคะ Introduction to C Programming Computer Language Level นะคะ แบ่งเป็น 3 ระดับคือ 1. ภาษาระดับต่ำ Low Level Language 2. ภาษาระดับกลาง Medium Language Level 3. ภาษาระดับสูง High Level Language นะคะ จำแนกตามความสามารถในการติดต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เปรียบเทียบกับการทำงานกับภาษาเครื่อง และความใกล้เคียงกับภาษามนุษย์นะคะ ตัวแปลภาษานะคะ ภาษาคอมพิวเตอร์ทุกภาษาจะต้องถูกแปลให้เป็นภาษาเครื่องหรือรูปแบบของเลขฐาน 2 เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำการเข้าใจนะคะ ในเครื่องหมายสีส้มก็คือ source code จะต้องถูกแปลเป็น interpreter แล้วก็จะต้องถูกแปลเป็น executable file นะคะ ต่อมา interpreter แปลทีละบรรทัดเมื่อพบ error จะแจ้งให้แก้ไขและรอการแก้ไขทันที 2. เมื่อแก้ไข error แล้วจะตรวจสอบบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบโปรแกรมหรือจนกว่าจะเจอ error อีก 2 3. ง่ายต่อการตรวจสอบแก้ไขโปรแกรมนะคะ และ 4. ใช้เวลาแปลภาษาค่อนข้างมาก ต่อมาก็คือ Compile แปลโปรแกรมทั้งหมดในทีเดียว เมื่อพบ error จะแจ้งให้แก้ไขทีเดียว สะดวกในการแก้ไขโปรแกรม แล้วก็ใช้เวลาแปลภาษาไม่มาก ต่อมานะคะ การแปลโปรแกรมของภาษา C ในวงเล็บแรกนะคะ source code โปรแกรมต้นกำเนิดสร้างขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์นะคะ โปรแกรมเมอร์โดยใช้โปรแกรม Editor ต่างๆ ต่อมา source code C Compile Object File นะคะ โปรแกรมประสงค์ยังเอาไปใช้งานไม่ได้นะคะ ต่อมาก็คือ source code Compile Object แล้วก็ Linker เป็น Executable File นะคะ เป็นโปรแกรมทำการสามารถนำไปใช้งานได้ในทุกๆเครื่อง โดยไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมภาษา C นะคะ ต่อมานะคะ ความเป็นมาของภาษา C คริสตศักราช 1970 เบล ได้ทำการคิดค้นโปรแกรมภาษา C ขึ้นมาหรือค้นพบโปรแกรมภาษา C นะคะ ต่อมาคริสตศักราช 1778 1978 นะคะ บาลิน และเดนนิส ริชชี่ ได้เผยแพร่ภาษา C ในชื่อ K&RC นะคะ ต่อมาคริสตศักราช 1980 โปรแกรมภาษา C ได้รับความนิยมนะคะ ต่อมาปิแจนได้พัฒนาภาษา C++ ขึ้นมามีรูปแบบโครงสร้างใกล้เคียงกับภาษา C แต่ C++ ใช้หลักการออกแบบโปรแกรมเชิงวัตถุ ในขณะที่ C ใช้หลักการออกแบบโปรแกรมแบบโมดูลนะคะ จุดเด่นของภาษา C นะคะ ภาษา C ใช้ได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกรุ่นและทุกระบบปฏิบัติการ โปรแกรมที่เขียนขึ้นด้วยภาษา C มีขนาดเล็กและทำงานได้เร็ว ต่อมาภาษา C มีโครงสร้างทางภาษาที่ดี มีประสิทธิภาพการทำงานสูง ต่อมานะคะ สามารถเขียนคำสั่งภาษา C ควบคุมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์บางส่วนได้ ต่อมาภาษา C มีฟังก์ชันสำเร็จรูปสำหรับงานประเภทต่างๆ ให้เลือกใช้มากมายนะคะ ต่อมานะคะ Programming Design and Development ขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาโปรแกรมนะคะ ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนคือ 1. วิเคราะห์ปัญหา Analysis 2. ออกแบบโปรแกรม ดีไซน์โปรแกรม 3. เขียนโปรแกรม Development Coding โปรแกรมนะคะ 4. ทดสอบการทำงานของโปรแกรม Testing 5. ติดตั้งโปรแกรมหรือบำรุงรักษา Installation นะคะ มานะคะ ขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาโปรแกรม Analysis โจทย์คืออะไร ต้องการผลลัพธ์อย่างไร ข้อมูลนำเข้าหรือข้อมูลส่งออกคืออะไร มีขั้นตอนการทำงานมีกระบวนการอย่างไร ขั้นตอนแรกเราต้องทำการ Input ขึ้นมานะคะ ถึงจะได้ผลลัพธ์เป็น process ต่อมาถึงจะได้ผลลัพธ์เป็น output นะคะ ต่อมาขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาโปรแกรมดีไซน์นะคะ ออกแบบขั้นตอนการดำเนินการผังงาน Flowchart คำสั่งเทียม ออกแบบหน้าตาของโปรแกรม ออกแบบหน้าตาผลลัพธ์ของโปรแกรมนะคะ ต่อมา Development ดำเนินการเขียนโปรแกรม เลือกโปรแกรม Editor ที่เราถนัด โปรแกรมแรกเราอาจจะเลือกเป็น C Ranking ต่อมาอาจจะเลือกเป็น Java หรืออาจจะเลือกเป็น etc นะคะ ค่ะ ต่อมาก็คืออัลกอริทึม อัลกอริทึมหมายถึงวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอน มีเป้าหมาย และมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างชัดเจน ประกอบด้วยชุดลำดับเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจน รับประกันได้ว่าเมื่อปฏิบัติการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนจนจบ จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องตามต้องการ คุณสมบัติของอัลกอริทึมนะคะ เป็นกลุ่มของขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ ระเบียบกฎเกณฑ์ขั้นตอนที่สร้างขึ้นต้องไม่สับสนและคลุมเครือ ลำดับขั้นตอนการประมวลผลต้องเป็นลำดับตามขั้นตอนที่แน่นอน ขั้นตอนตามกระบวนการต้องให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ตามที่ต้องการ อัลกอริทึมต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดค่ะ ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมนะคะ สามารถทำได้ 3 วิธีใหญ่ ๆ คือ การบรรยาย ผังงาน และคำสั่งเทียมค่ะ การบรรยาย อันนี้คือตัวอย่างการบรรยายนะคะ อันนี้เรายกตัวอย่างโปรแกรมการหาพื้นที่วงกลมมา ก็คือ 1. รับค่ารัศมีของวงกลม 2. คำนวณหาพื้นที่ของวงกลมจากสูตรพื้นที่วงกลมก็คือ 3.14 คูณรัศมีคูณรัศมีนะคะ 3. การแสดงค่าพื้นที่วงกลม ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมแบบผังงาน อันนี้คือตัวอย่างการเขียนการคำนวณหาพื้นที่วงกลมนะคะ ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมคำสั่งเทียม อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราได้ทำการยกมานะคะ ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมผังงานหรือ flowchart คือการแสดงขั้นตอนการทำงานโดยใช้สัญลักษณ์รูปแบบเป็นขอโทษนะคะรูปภาพเป็นตัวสื่อความหมาย รูปภาพแต่ละรูปจะมีความหมายเฉพาะตัวและใช้ลูกศรกำหนดทิศทางการทำงานในแต่ละขั้นตอน แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ 1. ผังงานแบบเรียงลำดับ 2. ผังงานแบบเลือกทำ 3. ผังงานแบบวนซ้ำนะคะ การเขียนอัลกอริทึมผังงานแบบเรียงลำดับ ทำงานทีละขั้นตอนตามทิศทางของลูกศร โดยปกติจากบนลงล่าง ไม่มีการทำงานข้ามขั้นตอนนะคะ ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมผังงานแบบเลือกทำ ทำงานทีละขั้นตอนตามทิศทางของหัวลูกศร ประกอบด้วยสัญลักษณ์การตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นไปได้แค่ 2 กรณีคือ Y หรือ N นะคะ การดำเนินการเป็นไปตามทิศทางของลูกศร ต่อมาการเขียนอัลกอริทึมผังงานแบบทำซ้ำ ทำงานทีละขั้นตอน ตามทิศทางของหัวลูกศร บางขั้นตอนอาจมีการทำงานมากกว่าหนึ่งครั้ง ประกอบด้วยสัญลักษณ์การตัดสินใจว่าจะทำซ้ำหรือไม่ การดำเนินการเป็นไปตามทิศทางของลูกศร ต่อมานะคะ การเขียนอัลกอริทึมสัญลักษณ์ของผังงาน อันแรกนะคะเริ่มสัญลักษณ์ผังงานแรกคือการเริ่มต้นและการสิ้นสุดการทำงาน ต่อมาก็คือการกำหนดค่าการประมวลผล ต่อมาคือการรับข้อมูลและการแสดงผล ต่อมาคือจุดเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน ต่อมาคือการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ ต่อมานะคะ การตัดสินใจ ทิศทางการทำงานและจุดเชื่อมไปหน้าอื่นค่ะ การเขียนอัลกอริทึมนะคะ ตัวอย่างการเปลี่ยนจากแบบบรรยายเป็นแบบคำสั่งเทียม 1 ก็คือเริ่มต้นการทำงาน 2. รับค่าปีพ.ศ.เกิด 3. คำนวณอายุจากสูตร 4. แสดงผลอายุ 5. จบการทำงานค่ะ ต่อมานะคะ Basic Function คำสั่งในการแสดงผลข้อมูล เป็นคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลออกทางจอภาพอยู่ในไลบรารี stdio.h ต้อง sharp include stdio เสมอนะคะ รูปแบบก็คือ printf วงเล็บเปิด แล้วก็ข้อความที่เราต้องการแสดงผลนะคะ เช่น printf วงเล็บเปิด คอมมา hello คอมมาวงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็มันจะแสดงคำว่า hello ออกทางจอภาพที่เราต้องการให้แสดงนะคะ ต่อมาคำสั่งในการแสดงผล printf อันนี้เป็นรหัสคำสั่งของ printf นะคะ รหัสควบคุมและก็ความหมายนะคะ slash n ขึ้นบรรทัดใหม่ slash t เว้นบรรทัด เว้นวรรคหนึ่งแท็บ slash r เลื่อนคอนเซอร์ไปต้นบรรทัด slash a ส่งเสียงปิ๊บหนึ่งครั้ง slash b เลื่อนคอนเซอร์ย้อนหลังไปหนึ่งตัว slash slash สองครั้งนะคะ แสดงเครื่องหมาย slash ค่ะ ต่อมาคำสั่งในการล้างหน้าจอก็คือ clear screen เป็นคำสั่งที่ใช้ในการล้างจอภาพอยู่ในไลบรารี conio.h นะคะ รูปแบบก็เป็นรูปแบบ clear screen พิมพ์ไว้ในส่วนต้นของโปรแกรมภายในฟังก์ชัน อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือ sharp include stdio.h ต่อมา sharp include conio.h void main แล้วก็คำสั่ง clear screen นี่เราจะทำการล้างหน้าจอนะคะ ต่อมาคำสั่งในการค้างหน้าจอก็คือ getch เป็นคำสั่งที่ใช้ในการค้างจอภาพไว้เพื่อดูผลลัพธ์ของโปรแกรม อยู่ใน library stdio.h ต้องทำการ sharp include conio เสมอนะคะ รูปแบบก็คือ getch พิมพ์ไว้ในส่วนท้ายสุดของโปรแกรมภายในฟังก์ชันนะคะ เหมือนตามตัวอย่างที่เรายกขึ้นมา เมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็จะทำการค้างหน้าจอไว้นะคะ ต่อมาคำสั่งในการแสดงผลข้อมูล text color เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพ อยู่ใน library stdio.h ต้องทำการ sharp include ขึ้นมาเสมอนะคะ รูปแบบก็คือ text color รหัสสี c printf แล้วก็ข้อความที่ต้องการแสดงผลนะคะ ต่อมาก็คือ text background เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพ อยู่ใน library stdio.h ต้องทำการ sharp include conio ขึ้นมาเสมอนะคะ รูปแบบก็คือ text background รหัสสี ถ้าเป็นจะเป็นรหัสสีไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่ของภาษา C ที่เราจะทำการใส่ขึ้นมา แล้วก็ c printf แล้วก็ข้อความที่เราต้องการแสดงเลยค่ะ ต่อมาค่ะ องค์ประกอบของภาษา C อักขระในภาษา C ประกอบด้วยตัวอักษร A ถึง Z แล้วก็ตัวอักษร A ถึง Z เป็นตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข 0 ถึง 9 และอักขระพิเศษอื่นๆ คำสงวนเป็นคำมาตรฐานที่กำหนดความหมายไว้แล้ว ไม่สามารถนำไปใช้ในการอื่นๆ เช่น ตั้งเป็นชื่อตัวแปร ชื่อฟังก์ชันได้ เช่น auto double int float if แล้วก็ char นะคะ ต่อมาประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลความหมายขนาดพื้นที่หน่วยความจำที่ใช้เก็บ อันแรกก็คือ char ความหมายเป็นอักขระหนึ่งตัว ขนาดพื้นที่ความจำใช้เก็บ 1 เบต้านะคะ ต่อมา int เป็นเลขจำนวนเต็ม ขนาดพื้นที่ก็คือ 2 เบต้า 3 float เป็นเลขทศนิยม ขนาดพื้นที่หน่วยความจำที่ใช้เก็บ 4 เบต้า ต่อมาคือ double เป็นทศนิยมความละเอียดสูง ใช้พื้นที่หน่วยความจำในการเก็บ 8 เบต้านะคะ ค่าคงที่ ค่าคงที่คือคำที่มีข้อมูลคงที่ตายตัว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลักษณะห้ามมีเครื่องหมายจุลภาคหรือมีช่องว่าง สามารถมีเครื่องหมายลบนำหน้าได้ ทำให้ค่าคงที่นั้นติดลบ ค่าคงที่ต้องไม่ใหญ่หรือเล็กเกินกว่าที่เครื่องคอมพิวเตอร์จะจัดเก็บได้ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรคือชื่อที่ผู้เขียนโปรแกรมตั้งขึ้น เพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูล เมื่อต้องการใช้งานข้อมูลจะอ้างถึงข้อมูลนั้นๆ ด้วยชื่อของตัวแปรที่ตั้งขึ้นนะคะ ต่อมากฎการตั้งตัวแปรนะคะ 1. ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรหรือเครื่องหมาย เท่านั้นนะคะ ประกอบด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะคะ 3 ไม่ควรเกิน 32 ตัวอักษรหรือ และควรสื่อความหมายนะคะ 4 ห้ามเว้นวรรคระหว่างชื่อและตัวแปร ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กให้มีความหมายแตกต่างกัน ห้ามมีอักขระปะปนในชื่อ และ 7 ห้ามซ้ำกับคำสงวนนะคะ ชนิดของตัวแปร ชนิดของตัวแปรและความหมายนะคะ char ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นอักขระใดๆหนึ่งตัว int ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม float ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยม short เหรอ short เก็บเลขจำนวนเต็มที่มีคำน้อยกว่าการประกาศแบบ int long เก็บจำนวนเต็มที่มีจำนวนบิตเป็น2เท่าของชนิดที่ประกาศไว้ double เก็บเลขทศนิยมที่มีจำนวนบิตเป็น2เท่าของชนิดที่ประกาศไว้นะคะ ต่อมา การประกาศตัวแปร รูปแบบอันนี้คือรูปแบบนะคะ เป็นรูปแบบต่อมาเราทำการประกาศตัวแปรและชื่อตัวแปร ตัวแปรที่เราทำการประกาศนะคะ คือ int ชื่อตัวแปรก็คือ s as word ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทของตัวแปรเดียวกัน ก็คือ int ตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร z นะคะ ต่อมาการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร ตัวแปรที่เราทำการประกาศก็คือ int ชื่อตัวแปรแล้วก็ค่าเริ่มต้นนะคะ ในกรณีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทเดียวของตัวแปร ประเภทของตัวแปรก็คือ int ชื่อตัวแปรคือ x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 10 z เท่ากับ 20 นะคะ ต่อมาการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร int เท่ากับ 5 int x เท่ากับ 5 int c เท่ากับ y int z เท่ากับ 10 มันก็จะ compile แล้วก็ออกมาเป็น int x เท่ากับ 5 y z เท่ากับ 10 นะคะ ต่อมา char c เท่ากับ a จะทำการ compile ออกมาเป็น char c เท่ากับ a นะคะ float and 1 float and 2 เท่ากับ 2.5 เราจะทำการ compile ออกเป็น float and 1 และ and 2 เท่ากับ 2.5 นะคะ ต่อมา input function คำสั่งในการรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ scanf เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่ใน library stdio.h ต้องทำการ sharp include เสมอนะคะ รูปแบบก็คือ scanf วงเล็บเปิด เครื่องหมายจุลภาค รหัสรูปแบบ เครื่องหมายจุลภาค And ตัวแปรที่ใช้ในการเก็บค่านะคะ เช่น scanf %d and number เป็นการรับค่าตัวเลขจำนวนเต็มแล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า number นะคะ ต่อมาก็คือ รหัสของคำสั่ง scanf นะคะ รหัสรูปแบบแล้วก็ความหมาย %c รับตัวอักขระจำนวน 1 ตัว %d รับค่าเลขจำนวนเต็ม %f รับค่าเลขทศนิยม %s เป็นการรับค่าชุดข้อความนะคะ คำสั่งในการรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ getchar นะคะ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูล 1 ตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วไม่ต้องกดปุ่ม Enter ข้อมูลที่ป้อนจะไม่ปรากฏทางจอภาพ อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องทำการ sharp include stdio.h ขึ้นมาเสมอนะคะ รูปแบบตัวแปรที่จะเก็บค่าเท่ากับ getchar อันนี้คือตัวอย่างที่เรายกมานะคะ sharp include stdio.h void main วงเล็บเปิด char c c เท่ากับ getch วงเล็บเปิด วงเล็บปิด คอมมาแล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นคำสั่งของ getch เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูล 1 ตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วไม่ต้องกดปุ่ม Enter ข้อมูลที่ป้อนจะปรากฏทางจอภาพ อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องทำการ sharp include stdio.h ขึ้นมาเสมอนะคะ รูปแบบตัวแปรที่จะเก็บค่าเท่ากับ getch sharp include stdio.h void main นะคะ วงเล็บเปิด char c c เท่ากับ getchar วงเล็บเปิด วงเล็บปิด คอมมาแล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมา getchar เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วต้องกดปุ่ม Enter จะมองเห็นตัวอักษรที่ป้อนทางจอภาพ อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องทำการ sharp include stdio ขึ้นมาเสมอนะคะ รูปแบบตัวแปรที่จะเก็บค่า getchar วงเล็บเปิดวงเล็บปิดคอมมานะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราได้ทำการยกมานะคะ ต่อมา gets เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลที่เป็นข้อความจากแป้นพิมพ์ ต้องเก็บข้อมูลไว้ในตัวแปรชุด อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องทำการ sharp include stdio ขึ้นมาเสมอนะคะ อันนี้คือรูปแบบแล้วก็ตัวอย่างที่เราได้ทำการยกมานะคะ Operator and Expression ตัวดำเนินการแล้วก็นิพจน์นะคะ ตัวดำเนินการคือตัวเชื่อมสมการคณิตศาสตร์เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ ประกอบด้วย 1 ก็นะคะคือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ 2. ตัวดำเนินการยูนารี 3. ตัวดำเนินการเชิงสัมพันธ์ 4. ตัวดำเนินการเชิงตรรกะ ตัวถูกดำเนินการจะเรียกว่า operator นะคะ operand ตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการความหมายแล้วก็ตัวอย่าง การบวกความหมายคือการบวก x บวก y ลบ x ลบ y การคูณ x คูณ y การหาร x หาร y การหารเอาเศษ 7 หาร 2 เท่ากับ 1 นะคะ ต่อมา unary operator ตัวดำเนินการความหมายแล้วก็ตัวอย่างนะคะ บวกบวกความหมายก็คือการเพิ่มคำหนึ่งคำ ตัวอย่างก็คือ x บวกบวก จะทำการ compile เป็น x เท่ากับ x บวก1นะคะ ต่อมาก็คือลบลบลดคำลง1คำนะคะ ก็คือ x ลบลบ จะได้เป็น x ลบ x x เท่ากับ x ลบ1นะคะ ต่อมาคือ relational operator ตัวดำเนินการความหมายตัวอย่าง น้อยกว่า ตัวอย่างก็คือ a น้อยกว่า b น้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัวอย่างก็คือ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b มากกว่า a มากกว่า b มากกว่าหรือเท่ากับ a มากกว่าหรือเท่ากับ b เท่ากับ a เท่ากับ b ไม่เท่ากับ a ไม่เท่ากับ b นะคะ ต่อมานะคะ logical operator ใช้เปรียบเทียบการตัดสินใจผลที่ได้มี 2 กรณีคือจริงหรือเท็จนะคะ ตัวดำเนินการและตัวดำเนินการหรือแล้วก็ตัวดำเนินการปฏิเสธหรือ not นะคะ เงื่อนไขการดำเนินการ จริง and จริง ผลลัพธ์คือจริง จริง and เท็จ ผลลัพธ์ก็คือเท็จ เท็จ and จริง ผลลัพธ์ก็คือเท็จ เท็จ and เท็จ ผลลัพธ์ก็คือเท็จนะคะ ในเงื่อนไขการดำเนินการที่มีตัวดำเนินการ and ผลลัพธ์ที่ได้ถ้ามีตัวดำเนินการเท็จอยู่ในเงื่อนไขการดำเนินการนั้น ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเท็จนะคะ ต่อมา จริงหรือจริง เท่ากับจริง จริงหรือเท็จเท่ากับเท็จอ๋อไม่ใช่ค่ะ จริงหรือเท็จเท่ากับจริง เท็จหรือจริงเท่ากับจริง เท็จหรือเท็จเท่ากับเท็จ ในเงื่อนไขการดำเนินการที่มีตัวดำเนินการหรือหรือ or เข้ามานะคะ เกี่ยวข้อง เงื่อนไขการดำเนินการที่มีคำว่าจริง อยู่ในเงื่อนไขการดำเนินการนั้น จะมีผลลัพธ์เท่ากับจริงนะคะ ต่อมานิพจน์ นิพจน์คือการนำค่าคงที่ตัวแปร มาสัมพันธ์กันโดยใช้ตัวดำเนินการเป็นตัวเชื่อมประกอบด้วย 1. นิพจน์ ทางคณิตศาสตร์ เช่น a บวก 3b ลบ 2c เท่ากับ a บวก 3 คูณ b ลบ 2 คูณ c นิพจน์ทางตรรกะนะคะ เช่น a เท่ากับเท่ากับ b a บวก b เท่ากับเท่ากับ 30 และ a เท่ากับ 3 น้อยกว่า c นะคะ ต่อมากฎในการเขียนนิพจน์ 1. ห้ามเขียนตัวแปรหลาย ๆ ตัวอยู่ติดกัน แต่ละตัวแปรจะต้องมีตัวดำเนินการคั่นอยู่ เช่น x y ก็คือ x คูณ y 2. ในกรณีที่มีตัวแปรหลายประเภทปนกันอยู่ เครื่องหมายจะเปลี่ยนประเภทของข้อมูลที่มีขนาดเล็กกว่าให้เป็นข้อมูลขนาดใหญ่กว่า เช่น ตัวแปรที่ 1 char ประเภทตัวแปรที่ 2 int ประเภทตัวแปรที่ 3 int นะคะ ต่อมา บทต่อมาคือคำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข คำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรม if นะคะ คือคำสั่งสำหรับใช้ในการเลือกทำคำสั่ง หรือกลุ่มคำสั่ง โดยอาศัยการตรวจสอบจากเงื่อนไขซึ่งมี 3 รูปแบบคือ 1. If แบบ 1 ทางเลือก คำสั่ง if ในรูปแบบนี้จะเลือกทำคำสั่งหรือกลุ่มคำสั่งก็ต่อเมื่อตรวจสอบเงื่อนไขแล้วเป็นจริงนะคะ คำสั่งควบคุมโปรแกรมนะคะ คำสั่งควบคุมโปรแกรม 2 ก็คือ if แบบ 2 ทางเลือก คำสั่ง if ในรูปแบบนี้จะต้องเลือกทำคำสั่งหรือกลุ่มคำสั่งก็ต่อเมื่อตรวจสอบเงื่อนไขแล้วเป็นจริง หรือตรวจสอบเงื่อนไขแล้วเป็นเท็จนะคะ 3. If แบบหลายรูปแบบคำสั่ง if ในรูปแบบนี้ จะสามารถเลือกทำคำสั่งหรือกลุ่มคำสั่งได้มากกว่า 2 ทางเลือกนะคะ ต่อมาคำสั่งควบคุมโปรแกรมคำสั่งสวิตช์คำสั่งสวิตช์มักจะถูกใช้ในกรณีหลาย ๆ ทางเลือก โดยค่าที่ใช้ตรวจสอบจะต้องเป็นจำนวนเต็มหรือข้อมูลชนิดอักขระ แต่จะต้องไม่เป็นจำนวนจริงแบบยาว โดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของตัวแปรนะคะ หรือฟังก์ชันก็ได้ การสรุปเนื้อหารายวิชาภาษา C ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าการสรุปในรายวิชาเนื้อหาภาษา C จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้ทำการสนใจในภาษา C นะคะ ตัวอย่างต่างๆอาจจะย้อนดูได้ในคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ